ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้เราจะได้มีการพูดคุยกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เรามีเรื่องราวอะไรมาฝากให้กับคุณผู้ฟังครับอาจารย์ครับ
ก็วันนี้ก็จะพูดเรื่องเคยได้ยินพุทธธรรมนายไหมคำทำนายของพระพุทธเจ้า
พุทธทำนาย ครับผมครับ
หรือ ได้ยินแต่พวกฟันธงที่ดูกันในทีวีใน
อ่ะ
YouTube ใช่ไหมวันนี้หมอเยอะนะมีความเชื่อไหมณัฐพงษ์
สมัยนี้ใช่ไหมครับ จริงๆผมก็มีเชื่อบ้างนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการให้ตัวเองเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตตัวเองดีกว่าครับอาจารย์
เอ อใช่ชะตาชีวิตมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ครับ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้คนเกิดวันจันทร์ปีจอเดือนเจ็ดมันคงเจ๋งไปแล้วใช่ไหม
อาใช่ครับ
แต่บางทีมันก็จอดได้เหมือนกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดคร่าวๆอาจจะไม่ต้องทุกฝันแล้วเพราะว่า อาจารย์เคยพูดในรายการนี้ครบไปแล้วเมื่อหลายปีมาแล้ว
ครับผม
คือเป็นพุทธธรรมนายมันเป็นเรื่องเล่าของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่เมืองสาวัตถี
ครับ ครับ
เมืองเมืองหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอยู่มากที่สุดอะ
ครับ
สี่สิบห้าพรรษาอยู่ที่แคว้นโกศลนี่ประมาณร่วมๆยี่สิบพรรษา
ครับผม
แล้วก็ราชคฤห์อีกสิบกว่าแล้วนอกนั้นก็แคว้นต่างๆรวมกันก็เป็นสี่สิบห้าพรรษา
ครับ
ทีนี้พุทธธรรมนายเนี่ยที่อาจารย์อยากจะเอามาเล่าเนี่ยปกติจะมีสิบหกฝัน
ครับ
ฝันประหลาดคือพระเจ้าปเสนทิโกศลคงจะนอนหัวค่ำอ่ะปกติพระเจ้าแผ่นดินจะนอนดึกใช่ไหมพระทรงงาน
ครับ
เลยฝันตั้งสิบหกฝันเนี่ย
ครับ
ทีนี้
อืม
ก็พอฝันแล้วมันประหลาดหมดเลยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันประหลาดยังไงแล้วมันจะตรงกับยุคปัจจุบันยังไงนะณัฐพงศ์
ครับ ครับ ครับผม
ทีนี้ก็โอ้โห ไปถามหมอดูหมอดูก็ให้ฆ่าสัตว์อะไรต่ออะไรจำนวนนู้นพอฝันไม่ดีจะ อัปมงคลเนี่ย
ครับ
นางมาริกาก็บอกว่าบอกนู่นไป ถามพระพุทธเจ้าก่อนดีกว่าไหมพระพุทธองค์เนี่ยประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารเนี่ยก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกอ๋อที่ฝันเนี่ย มันไม่มีอะไรหรอกแต่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต นะ เอาณัฐพงศ์ก็ฟังไปเรื่อยนะจะวันนี้สักสี่ฝันห้าฝันแล้วสรุปสรุปมาเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันมาตรงกัน
ครับ ครับผม ครับ
ตอนแรกเนี่ยที่เอามาเล่านะก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลฝันว่าวัวสี่ตัวเนี่ยดำมืดเลยมาจากสี่ทิศแล้วมันจะชนกันไงมันต่างคนต่างจะวิ่งเข้ามาชนกันเนี่ย แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหม
ครับ
พอมาถึงแล้วมันก็แยกกันกลับไปไม่ชนกัน
ครับ
แล้วก็มาตั้งท่าอีกแล้วก็จะวิ่งเข้าไปชนกัน แล้วมันก็ไม่มันกลัวอะไรสักอย่าง
ครับ
ก็หายไป
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าไงพระพุทธเจ้าบอกในอนาคตนะเมื่อผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมสั่งสมความทุจริตเห็นแก่อมิสินจ้าง
ครับ
และอำนาจในเบื้องฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ครับ
แล้วจะผมลองลองใช้คิดรุ่นใหม่นี่นักวิทยาศาสตร์
ครับ
ลองดูที่ฝันว่าวัวมันจะชนกันแล้วมันก็ไม่ชนเนี่ยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับผู้นำไม่ตั้งอยู่ในธรรมสั่งสมความทุจริตเห็นแก่อมิสินจ้าง
ครับ
นะแล้วฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
จากที่ฟังดูก็ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะแปลงได้ยากหน่อยว่ามันจะหมายถึงอะไรนะครับอาจารย์
ใช่อย่าว่าแต่พวกวัยรุ่นเลยวัยล่วงแล้ว
ครับ
<laughs> อาจารย์คุยมาเยอะ
ก็ยากนะครับ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลถามนะพงษ์ตอนนี้ฝนตกต้องตามฤดูกาลหลายปีมาเนี่ยไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือมันตกต้องตามฤดูกาลเออ
อืม ทุกวันนี้ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับอาจารย์
ใช่
ครับ
ร้อนก็ร้อนระเบิดเลยใช่ไหม่
อา ใชๆ บางทีก็ฝนตกก็มาเลย
ทำไมอาจารย์เด็กๆร้อนก็ไม่บ้าบอถึงขนาดนี้หรือหนาวก็โอ้ยใช่ไหม
ครับใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
พอเดือนพฤศจิกาธันวานี่ลอยกระทงนี่หนาวแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้หน้าหนาวมีกี่วัน
โอ้โฮ
นับวันได้เลยใช่ไหม
น้อยมากครับ เสื้อกันหนาวแทบจะไม่ได้เอามาใส่เลยครับอาจารย์
อ่า
อยู่ในตู้เสื้อผ้าตลอดเลยครับ
แสดงว่าอากาศมันผิดปกติ
ครับ
และถามว่าอากาศมันผิดปกติเพราะอะไรนี่ไงพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมไงสั่งสมความทุจริตเห็นแก่อมิสินจ้า
อืม ครับ
อะไรล่ะเอาตัดไม้ทำลายป่านี่เป็นตัวทำลายธรรมชาติไหม
ครับ
แล้วขยะทิ้งเข้าไปในสังคมเนี่ยแย่ไหมมันเกิดจากสั่งสมความทุจริตเห็นแก่อามิสสินจ้างไงใช่ไหม
แย่ครับ ครับ อืม ครับ
คนมีอำนาจอยู่ในนั่นน่ะทุจริตนี่ไง
ครับ
หลายคนก็ฟังเพลินว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวอะไร
ครับ
พระเจ้าท่านไม่ตรัสลอยๆนะสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ สองพันหกร้อย ปีอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็ยังทันสมัยอยู่
ครับ
แค่ง่ายๆประโยคง่ายๆจำง่ายๆเด็กเมื่อวันซืนก็จำได้แต่คนใกล้จะตายแล้วยังทำไม่ได้เลย
อืม ใช่ ใช่ครับ
คืออะไรนะจ๊ะพงศ์พระเจ้าบอกหนึ่งไม่ทำความชั่วแค่นี้ก็ยากแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
ศีลตั้งกี่ร้อยข้อเนี่ยเป็นไงล่ะพังทลายเลยไหม
ครับ
ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าหรือประชาชนเนี่ยเอาศีลห้าเนี่ยไม่ต้องไปสองร้อยยี่สิบเจ็ดเท่าพระหรอก
ครับ
นี่ไงไม่ทำชั่วสองให้ทำความดีก็ดูเหมือนง่ายแต่คนรู้ไหมว่าความดีเนี่ยผมอาจจะงงใช่ไหมเอ๊ะอาจารย์ละแก้ว
ครับ
<laughs> ไอ้ความดีมันคืออะไรใช่ไหม
ครับ ครับ
ประการสุดท้ายเลยทำจิตใจให้ผ่องใส
ครับ
ยากไหม
ยิ่งทุกวันนี้มีข่าวสารที่ไม่ดีเยอะนะครับอาจารย์
มันขุ่นไง
การทำ ใช่ ใช่ครับ
มันขุ่นเนี่ยขุ่นพอข่าวสารมาก็ไปจับข่าวสารมาอีกเลยมั่วเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มึน กลางวันทั้งคืนเลยไม่รู้จะดูช่องไหนเลยตอนนี้
ครับ
เมื่อก่อนก็เคยอยู่ช่องห้าไงอาจารย์เป็นหัวหน้าฝึกอบรมเป็น อะไรต่ออะไรต่างๆเมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
ข่าววันวันนึงไม่รู้มากันหูดับตับไหมแล้วปัจจุบันยิ่งโอ้โหข่าวอะไรก็ไม่รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างก็เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมีสติปัญญาในการคัดกรองก็น้อยลงใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะในฝันเนี่ยมันก็อะไรที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองของธรรมฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาลทุกวันเนี้ยมันไม่ตกไอ้วัวสี่ตัวคือเมฆไง
อื
มาจากสี่ทิศมาโอ้ยวันนี้ฝนจะตกเฮ้ยรีบกลับบ้านหน่อยพอกลับบ้านอ้าวฟ้าแจ้งจางปางฝนไม่ตก
ม ครับ ครับ
ถ้าเหมือนกันเมฆมันมาจากสี่ทิศแล้วมันไม่ตกอ่ะชาวนาชาวไร่รอฝนแมวตายเป็นโหลแล้วอ่ะใช่ไหมแห่นางแมวกันเข้าไปเรื่อยมันก็ไม่ตกสักทีหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
ด้วยเหตุนี้ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าอ่ะสมัยก่อนผลิตฝนหลวงขึ้นมาสร้างฝนหลวงขึ้นมา
ครับ ครับ
ใช้วิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาอยากจะให้ตกตรงไหนก็เอาไปปล่อยเมฆเมฆอ้วนแล้วตีทุบให้มันแตกให้มันตกลงมาตามตรงนั้นเพราะว่าถ้าฝนมันตกต้องตามฤดูกาลพระองค์ท่านก็คงไม่ต้องมาทำฝนหลวงจริงว่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
การที่ทำฝนหลวงก็คือฝนมันไม่ตกต้องตามฤดูกาลนี่ไง
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่นี่คือฝันอ่าแรกๆที่จะมาเล่าให้ฟังใช่ไหม
ครับ ครับ
อีกฝันหนึ่งณัฐพงศ์ก็อยู่ในยุคเดียวกันแล้วอ่า
ครับ
พระเจ้าประเสนทิโกศลได้ไปเห็นต้นไม้
ครับ
คืบเดียวศอกเดียวมีผลมะม่วงมีผลมะขวิดมะปางมะไฟลำไยแล้วก็ผลออกดกเต็มเลยต้นแค่คืบแค่ศอกนะผิดปกติไหม
ครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลก น่าอัศจรรย์นะครับ ถ้าได้ยิน
ใช่อ้าวทีนี้มาดูพระพุทธเจ้าท่านว่าไงเขาบอกว่าเมื่อโลกเสื่อมทรามลง
ครับ
คนไร้ศีลธรรมสตรีเพศจะมีลูกมีสามีเมื่อยังเยาว์วัย
อื
จะเกิดความเสียหายขึ้นสตรีจะวิ่งไปหาบุรุษเองไม่มีความละอายโอ้โหตรงนี้ไง
ม อื ม ชัดเจนครับ
มีกิ๊กเกิ๊กอะไรกันเนี่ยเอาก็ดูสีกา
โอ้โฮจาก
<laughs> เต็มไปหมดเลย
จากข่าวที่ปัจจุบันนะครับอาจารย์ เรื่องของความรัก
เออ
ๆ ใคร่ ๆ แบบนี้ก็มีให้เราเห็นเยอะนะครับในสังคมปัจจุบัน
เยอะเยอะเยอะเนี่ยมันมันก็บอกแล้วไงเมื่อก่อนอยู่กับข่าวก็อยู่กับอะไรขนาดสมัยเมื่อก่อนสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีไปแล้วนะแล้วนะปัจจุบันนี้ขนาดไหนดูเสพข่าวดูหน้าหนังสือพิมพ์นะไม่ต้องไปดูอย่างอื่นก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่ละวันเนี่ยอ้าวกิ๊กไม่อยู่กิ๊กมากิ๊กไปกิ๊กไอ้อะไรต่างๆเนี่ยโลกมันเสื่อมทรามลงคนไร้ศีลธรรมเห็นหรือยัง
อืม ครับ
ที่ท่านพุทธทาสบอกศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศไง
ครับ
ชัดไหมคนเราเนี่ยจะเล่าให้ฟังนี่เนี่ยเป็นความรู้
ครับผม
มนุษย์เราเนี่ยมันมีสมองสองซีกใช่ไม่ใช่เรียนมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราสมองซีกซ้ายมันก็คือตรรกะ
ครับ
คือหมายถึงพวกที่มีเหตุผลเรียนเก่งเป็นหัวหน้านักเรียนหัวหน้าตอนเนี่ยซีกซ้ายจะใหญ่ซีกขวาเนี่ยก็คือจิตวิญญาณก็คือซีกขวาเป็นเรื่องของศีลธรรม
ครับ
แต่ถ้าเราเอาสมองมนุษย์เนี่ยไปปะไว้ที่โลก โลกกลมๆเราเนี่ย ซีกซ้ายคือตะวันตกซีกขวาคือตะวันออก
ครับ
เห็นไหมเห็นภาพยัง
ครับ
ตะวันตกนี่นักคิดนะ
อืมใช่ๆ
ตะวันออกนี่นักศีลธรรมนะใช่ป่ะ
ครับ
พูดง่าย ไอ คิว อะตะวันตก อี คิว นะตะวันออก
ครับ
ให้สังเกตอะไรอ่าณัฐพงศ์ลองสังเกตดิว่าอะไรที่บ่งชี้ว่าไอ้นี่ตะวันออกนี่ตะวันตกศาสนาไง
ครับ
ศาสนาทั้งโลกเนี่ยส่วนมากอยู่ที่ไหนไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดตะวันออก
ครับ
พุทธคริสต์อิสลามฮินดูขงจื้อเล่าจื้อนี่ตะวันออกหมดนะ
ครับ
แม้แต่คริสต์เนี่ย <laughs> ก็ตะวันออกนะจริงเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นตะวันตกไม่มีแต่ตะวันออกนะคิดเพียบไหม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เอดิสันอะไรต่ออะไรคิดกระแสไฟฟ้าคิดไอ้รถฟอร์ดคิดจรวดปรมาณูอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยต้องไปซื้อจากตะวันตกทั้งนั้นแหละจริงป่ะ
ครับ ครับ
เอาแม้กระทั่งไอ้อะไรประชาธิปไตยเนี่ยอะไร
โอ้โฮ พออาจารย์แบ่งเป็นการมองโลกสองฝั่งแบบนี้เห็นชัดเจนนะครับ ซึ่งพออาจารย์พูดเราก็นึกตามเลยว่า
เออ
ถ้ามันเป็นฝั่งของตะวันตกเนี่ย แน่นอนมันเป็นเกี่ยวกับนักคิดนักประดิษฐ์ต่างๆ ที่เราจะรู้จักกัน
ใช่ใช่
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยนึกออกเลยว่าจะเป็นพวกศาสนา
ใช่
ศีลธรรม วัฒนธรรม
องค์ฉันกาบกรความสวยดูวัดก็ได้ดูวัดน่ะ
อาใช่ๆ ใช่ ใช่ครับ
วัดวาอารามใครมันจะสวยเท่าทางตะวันออกแล้วอ่ะใช่ไหม
อา ใช่ ๆ ครับ นี่เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงครับ
ในยุโรปมันจะสวยงามไงมันก็สู่วัดวาอารามมาเนี่ยดูแค่วัดพระแก้วเนี่ยคนมาปีกี่ล้านคนน่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ สวยจริง ๆครับ
เอออาจารย์ไปทีไรบางทีเราคนไทยบางทียังโอ้โหแน่นเลยอ่ะ
เข้าไม่ถึงนะครับบางที นักท่องเที่ยวเยอะเกินครับ
ถ้าจะไปต้องไปเช้าเช้า
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์จะรีบไปแต่เช้าเลยเจ็ดโมงเลยผมไปเฝ้าเลยข้างหน้า
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปไปนั่งสมาธิอะไรสักพักหนึ่งกับแล้วก็อารมณ์สบายนะพระแก้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบ่งนี้เราจะเข้าใจว่าโลกเนี่ยมันแบ่งมาสมองมันแบ่งมาเหมือนคนถ้าสมองมันมั่วเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็ไปแถบเดียวเพราะว่าในสังคมจริงๆอ่ะณัฐพงศ์รู้ไหมว่า
ครับ ครับ
ตั้งแต่พื้นดินจนถึงชั้นฟ้าอะไรทั้งหมดเนี่ยมันต้องผสมผสานด้วยของคนจำพวกสองประเภทเนี่ยฝรั่งเขาเรียก Service Art กับ Liberal Art
ครับ
Service Art เนี่ยพวกนักวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อนที่เขาเรียนกันเนี่ยพวกวิศวะทั้งหลายสายสายวิทย์ไง Service Art แต่ถ้าสายศิลป์เนี่ยก็เรียก
ครับ
Liberal Art พวกบริหาร
ครับ
บอกอ้าวสมมตินักการเมืองก็เป็นนักบริหาร
ครับ
พวกอัยการพวกทนงทนายเนี่ยพวกสมองซีกขวา
ครับ
พระสงฆ์องค์เจ้ารู้ว่าพวกปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยซีกขวา
ครับ
แต่พวกนักวิทยาศาสตร์จะไปซีกซ้าย
ครับ
เราต้องพึ่งสองคนนี่สองวิชาเนี้ยตลอดชีวิตอะ
ครับ
ไม่พึ่งก็ไม่ได้เอ้านักวิชาการบอกโอ้คิดแต่ตึกรามบ้านช่องได้เครื่องบินได้อ้าวไว้ตลาดไหมต้องมีอาหารอร่อยไหม
ครับ
ต้องมีมิชลินไหม
อันนี้ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ใช่ป่ะต้องมีดนตรีไหม
ครับ
ต้องไปไหว้พระไหมต้องสงบจิตใจไหมเห็นหรือยังเกี่ยวไหมเกี่ยวหมดเลย
ครับ ครับ
น่าจะสามล้อจนกระทั่งถึงหอคอยงาช้างนั่นแหละ
ครับ
นี่แหละแต่ละคนเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่มีชาวนามันก็ไม่มีข้าวกินไม่มีชาวประมงก็ไม่มีปลาจะกินนะกุ้งหอยปูปลามาจากไหนอะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
มันก็เอามาจากชาวบ้านนี่แหละที่เขาทำเพราะเราเนี่ยเติบโตมาเราเห็นภาพตรงนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตไอ้ขายของเนี่ยจะว่าแต่เซเว่นเลยไอ้หน้าเซเว่นก็ยังมีของขายขายกระจุกกระจิกเยอะแยะไปหมดมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหม
อาใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าไอ้สมองสองซีกเนี่ยอย่าไปคิดดูถูกถึงไม่ได้
ครับ
ไอ้ซีกซ้ายโหเรียนเก่งแล้วไหมแล้วเรียนเก่งแล้วทำไมมึงกินข้าวไหมเออกินผัดไทยหอยทอดไหมใช่ไหมแล้วฟังร้องเพลงไหมเอาร้องเพลงเนี่ยซีกขวา
ครับ ครับ
พวกตลกโปกฮานี่ก็ซีกขวาจริงว่ะ
ซีกขวาใช่ครับ ซีกขวาครับ
เออ เนี่ยถ้าแบ่งอย่างนี้ได้เราจะเข้าใจโลกเลย
ครับ
เราไม่ต้องเถียงกับใครเวลาอะไรมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันสมองมันคนละซีกอยู่แล้วไง
ครับ
คนเก่งไม่ใช่เก่งหมดทุกเรื่องตั้งแต่เข็มยันเรือรบอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอก
อา ใช่ ใช่ครับ
บางคนรู้หมดทุกอย่างยกเว้นไม่รู้จักตัวเองก็มีใช่ไหม
โอ้ อันนี้เยอะครับ ใน ในสังคมเราทุกวันนี้เยอะมากนะครับ
<laughs> เอาอีกสักเรื่องหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ก็แปลกดีก็มันมีแม่โคเนี่ยแม่โคตัวใหญ่อะ
ครับ
ปกติลูกโคต้องไปดูดนมแม่โคใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อันนี้แม่โคไปดูดนมลูก
อืม อันนี้แปลกครับ
<laughs> แปลกไหม
แปลกครับ แปลกครับ
อ้าวเอาแปลกสิแปลกสิพระพุทธเจ้าตรัสว่าไงในอนาคตเนี่ยผู้เยาว์จะไม่เคารพครูบาอาจารย์โอ้โหตรงอย่าง
อื ม
เขาจะให้อาหารผู้เฒ่าก็ไม่เต็มใจให้
ครับ ครับ
หรือให้เสียไม่ได้ผ
คูรับ
้เฒ่าก็คือพ่อแม่แหละจะให้ทีต้องมีเงื่อนไขอ่ะแม่อย่าไปใช้ตรงนู้นนะพ่ออย่าใช้ตรงนี้นะเห็นไหมื
อ ม
พ่อแม่ให้ตังเราท่านบอกอย่างนี้ไหมเขาไม่ได้พูด
ครับ
เมื่อไปกินไปใช้อะไรพ่อแม่นี่เต็มร้อยอยู่เลย
เอาไปเลย
แล้วไม่คิดดอกเบี้ยไม่คิดเงินต้น
ครับ
ไอ้ลูกนี่คิดแล้วคิดเองแม่ไปเยอะแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้ถามว่าแม่ให้เงินลูกเนี่ยแม่เคยบอกไหมเราไปกี่ล้านแล้วเนี่ยความหากินได้เนี่ยใช่ไหมผู้เฒ่าจะต้องประจบลูกเต้าเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งอย่างชีวิตโอ้โห
ครับ อื
พ่อแม่จะขอเงินลูกนี่แทบจะก้มลงกราบเลยมั้ยใช่ไหม
ม อืม ครับ
แต่พ่อแม่ให้ลูกเนี่ยพ่อแม่ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยตอนหลังอ่ะพ่อแม่เมื่อแก่ชราเนี่ยก็ขายไร่ขายนาส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเมืองนาหมดเนื้อหมดตัวแล้ว
ครับ
ไอ้ลูกกลับมาเป็นเจ้าขุนบุญนายใหญ่โตลืมตัววัวลืมตีนไง
อืม
ในที่สุดอ้าวทำไงพ่อแม่ก็ต้องไปประลูกเอ้ยอย่างงู้นเนี่ยแม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยว่าไอ้หนู เนี่ยเงินยังไม่พอเลยมันมีเรื่องจริงที่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งสมัยที่กรุงเทพรถลายังไม่ค่อยมีอ่ะ
ครับ
แม่คนหนึ่งก็ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกกลับมาก็เป็นขุนหลวง
ครับ
และขุนหลวงนี่ก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนปล่อยแม่อยู่ในครัวเก่าๆแม่ก็เอ็ดอะไรต่ออะไรไปเรื่อยให้แม่บาทหนึ่งต่อเดือนสมัยก่อนเนี่ยไปดูสมัยไหนก็ไม่รู้รัชกาลที่สี่ที่ห้าอะไรประมาณนี้อืมอันนี้ก็ไม่ได้สนใจแม่แม่แต่แม่เนี่ยสนใจลูกลูกจะกินจะอะไรต่ออะไรจัดไว้เรียบร้อยแต่ตัวเองไม่กินร้อยลูกกินก่อนโอ้โหแล้วก็ปล่อยแม่ซะสมซ้อเลยจนวันหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คุณหลวงเนี่ยแต่งงานแล้วก็เลิกกับเมียมีหลานอยู่คนหนึ่งแม่ก็ดูแลให้คุณย่าอืม
ครับ
วันหนึ่งไอ้คุณหลวงเนี่ยก็ไปเห็นอะไรรู้ไหมไปเห็นแมวไง
ครับ
ฝนมันตกแล้วก็ไปคาบลูกมันเนี่ยเอาขึ้นมาทีละตัวละตัวละตัวสี่ห้าตัวแล้วมันก็เลียลูกมันทีละตัวละตัวเพราะลูกมันเปียกน้ำไอ้คุณหลวงนี่ก็เห็นแล้วก็โอ้โหเฮ้ยแม่กูก็คงเป็นแบบนี้วะใช่ไหมก็คิดถึงแม่ตัวเองบ้างแล้ว
ครับ ครับ
เฮ้ยพอเห็นแมวมันดูแลลูกอะไรต่ออะไรเนี่ยกูไม่เคยดูแลแม่กูเลยนี่วะก็ไปหาแม่เลยแม่กินข้าวยังแม่ก็ไม่เป็นไรลูกยังว่าทั้งที่แม่เนี่ยท้องไส้กิ่วแล้วเงินบาทหนึ่งเดือนนึงอะสมัยก่อนเนี่ยอืมทำยังไงอะก็ไม่เราบอกแม่อยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจะไปซื้อโจ๊กให้แสดงว่าบ้านอยู่แถวแถววัดสะเกตอะประมาณนั้นอะ
ครับ ครับ
เขาก็วิ่งมาที่นางเลิ้งเขาก็เดินต่อสมัยนั้นรถลายังไม่เคยมีก็มาที่ตลาดนางเลิ้งอะก็ซื้อโจ๊กว่าจะเอาไปให้แม่หน่อยก็ต้องสมัยก่อนต้องเอาหม้อเอาอะไรถ้วยไอ้ไอ้นั่นปินโตอะไรมาใส่นะ
ครับ
ก็มาถึงก็ได้โจ๊กก็วิ่งดีใจจะกลับไปหาแม่คืนนี้จะเลี้ยงแม่ให้นั่นปรากฏโดนรถชนตายคืนนั้น
อ้าว ครับ
เลยไม่ได้ทดแทนพระคุณแม่เลยตาย
อืม ครับ
แม่ก็แทบสลบเลยสิโอ้โหลูกกูใช่ไหม
ครับ ครับ
เห็นหรือยังพ่อแม่ส่งขายไร่ขายนาส่งไปเรียนเมืองนอกกลับมาเป็นเจ้าขุนมุนนายมึงลืมตัววัวลืมตีนเนี่ยมีเยอะ
ครับ
ในชีวิตเนี่ยก็เห็นมาเยอะแล้วนะแต่ผม
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ดีได้ดีก็กว่าจะรู้ตัวเราก็ไปบอกไม่ได้นะ
ครับ
ไปพูดเดี๋ยวมึงเสือกอะไรเรื่องของมึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เพราะอาจารย์ก็ผ่านวัยผ่านไอ้ตรงนี้มาเยอะก็สอนแล้วสอนอีกไม่รู้จะทำยังไงอืม
ครับ
ก็เล่าสู่กันฟังเรื่องราวดีๆนะครับ
ครับ
อ่ะอีกสักฝันหนึ่งไหมอืม
ได้ครับอาจารย์ครับ
ฝันนี้ก็แหมมันตรงกับยุคปัจจุบันหรือเปล่าไม่รู้นะก็ชาวนาแกก็มีวัวสองตัวไอ้ตัวดีๆเนี่ยให้ไปกินหญ้านอนรอมีความสุขคือไม่ได้ทำอะไรนะปล่อยไว้เฉยๆแล้วก็ไอ้ตัวผอมๆเนี่ยเอามาไถนา
ครับ
ไอ้ชาวนาก็ไถนาดิไถไปไถไปตีเฮ้ยไปแล้ว มันจะไม่มีแรงไงมันผอมไง
ครับ
เออและไอ้ตัวดีๆตัวที่บึกบึกล่ำๆเนี่ยไม่ให้มาไถนาเออณัฐพงศ์คุณคิดดูแปลกไหม
ครับ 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 แปลกครับ
อ่าแปลกสิพระพุทธเจ้าทำนายว่าในอนาคต เมื่อผู้เป็นหัวหน้ามีปัญญาแต่ขี้ขลาด
อืม
ไม่คบอำมาตย์ผู้ใหญ่
ครับ
ข้าราชการสุจริตมีความรู้
ครับ
คือไม่คบคนมีความรู้
ครับ
แต่แต่งตั้งอำมาตย์หนุ่มผู้ไม่มีความรู้ และประสบการณ์มาบริหารบ้านเมือง
อืม
<laughs> อันนี้พระพุทธเจ้าบอกนะไม่ใช่อาจารย์บอก
ครับ
แทนที่จะใช้คนผู้มีอาวุโสมีความรู้ความสามารถมาปฏิบัติหน้าที่โอ้โห
ครับ
อันนี้ สองพันหกร้อย ปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมาเล่านะอาจารย์ก็เล่ามาโอ้ไม่รู้ปีละกี่ครั้งเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ
ในอนาคตเมื่อหัวหน้าเนี่ยมีปัญญาแต่ขี้ขลาดเนี่ยไม่กล้า กลัวอย่างงู้นกลัวอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วไม่คบอำมาตย์ผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่ไง
อื
อำมาตย์คือข้าราชการไง
ม ครับ
อืม ข้าราชการสุจริตเห็นหรือยัง
ครับ
ข้าแปลว่าบ่าวไงผู้รับใช้ราชาแปลว่าพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
การแปลว่างาน อย่างณัฐพงศ์เป็นข้าราชการแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นบ่าวรับใช้พระราชา
ครับ
จงซื่อสัตย์สุจริตจับเอาไว้
ครับ
เพราะอาจารย์ตั้งแต่เริ่มรับราชการจนเกษียณเราก็ต้องใช้คำนี้แหละ
ครับ
ข้าราชการใช่ไหมต้องซื่อสัตย์สุจริต อ่านี่ไม่คบอมาตย์ไม่คบข้าราชการที่สุจริต
ครับ
ดันไปแต่งตั้งอมาตย์หนุ่ม คือพวกข้าราชการหนุ่มไม่มีความรู้
ไม่มีความสามารถด้วย
นี่
ครับ
และไม่มีประสบการณ์บริหารมาบริหารบ้านเมือง
ครับ
แทนที่จะใช้คนอาวุโสมีความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมจริงหรือยังทุกวันนี้
ครับ ครับ อา ก็เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่
จริงไม่จริงก็ไปคิดเอาเพราะว่านี่เป็นคำตรัสคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเอามาฝากกันนะณัฐพงศ์
ครับ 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 วันนี้ก็ต้องขอบคุณพลตรีหลักแก้ว อมโรสถนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังนะครับ สามารถฟังได้ที่ YouTube Podcast ของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้ครับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย